สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่วง Tea Time News นะครับ แล้ววันนี้จะมาพาชม map ที่ใกล้จะเปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ map Meme Defense นั่นเองนะครับแม่เสียดายชื่อสั้นไปนิดนึงนึกว่าจะเป็น Meme Tower Defense แต่อีกนะครับ ก็อันนี้จะเป็น map แนว Tower Defense ที่ฉีกจาก map ส่วนมากที่เปิดช่วงนี้นะครับ ก็คือช่วงนี้เนี่ย map Anime Tower Defense เนี่ยเยอะมากๆนะ แต่ว่า map เนี้ยมาฉีกเลยคือเป็น Meme Tower Defense นั่นเองเป็นแนวเรียกว่าเป็น Meme Tower Defense ไปแล้วกัน เพราะว่าเราจะแยกส่วนนะครับ เป็น Anime Tower Defense กับ Meme Tower Defense นั่นเอง ส่วนใครที่อาจจะยังไม่เข้าใจคำว่ามีมนะครับมีมก็สรุปสั้นๆง่ายๆคือมันเป็นมุกในอินเทอร์เน็ตที่คนแชร์แล้วก็ดัดแปลงมาเยอะๆ จนเป็นกระแสอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ความดังนี้อยู่กับขึ้นอยู่กับการแชร์เลยนั่นเองนะครับประมาณนี้นะสำหรับความหมายนี้มีมแบบสั้นๆง่ายๆนะครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะครับว่าตัวเกมเนี่ยเป็นยังไงบ้างแต่จากที่ดูก็คือเขารวมมีมทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมีมล้อเลียนจากคนดังจากอนิเมะหรือว่าจะเป็นพวกสัตว์ต่างๆนานานะครับเป็นหมาที่มันเบ่งกล้ามนั่นก็มีนะเป็นชิบะอินุนะครับนี่ก็จะเป็นอนิเมะจาก จูจุสึไคเซ็นหรือเปล่ามโหรากานะครับแยกร่างมาเป็นมโหรากานี่เองนะก็แปลว่าแบบนี้จะมีรวมทั้งอนิเมะแล้วก็ พวก content creator หรือว่าสตรีมเมอร์ชื่อดังนะครับเดี๋ยวเราดูกันว่าตัวเกมเนี่ยจะพาใครเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็ตัว map theme map ก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้าทนสังเกตดีๆก็จะคล้ายๆกับ Anime Defender นะครับแล้วก็ จะมีตัวละครต่างๆนานาถ้าเราดูดีๆมันจะคล้ายกับ Anime Defender เลยแบบเหมือนมากนะครับแต่ว่าเปลี่ยนเป็นมีมแทนนะแล้วก็น่าจะไม่โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับนี่มีชิบะเบ่งกล้ามด้วยโอ้โห อันนี้สนใจแค่ไอ้พวกสัตว์ที่มันมีมเลยนะครับนี่ <laughs> เบ่งกล้ามไปในไกลเลยนะถ้าสังเกตดีๆมันจะมีเป็นพวก reroll ในด่านต่างๆด้วยนะครับนี่มี trade reroll ตรงนี้มี crafting มี rank reroll ด้วยแปลว่าแบบนี้อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแต่ แอบกลัวมันจะมีการเทรดได้นะครับคล้ายๆ Anime Defender เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราพาไปดู Anime Defender X ด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีข่าวมาแล้วนะครับว่า Anime Defender X เนี่ยกำลังจะทำใหม่นั่นเองนะครับกำลังจะมานั่นแหละ นี่เห็นไหมเป็นมีมอนิเมะจากจูจูสึไคเซ็นนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเสื้อเหมือนของแวนการ์ดเลยแต่น่าจะเป็นมีมแหละ เอ๊ะโลโก้มันคุ้นๆนะช่างมันไปนะครับอันนี้เขาก็จะมีเป็นพวก sneak ตัวละครต่างๆนานาเป็นมีมโกโจเป็นมีมตัวละครอื่นๆนะครับมีมีม IShowSpeed ด้วยนะงานแอนิเมชันเขาน่าจะไม่แย่เลยนะเพราะว่าจากที่ดูนี่คือแอนิเมชันแอบดีมากๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ไม่ได้มีแค่ด่านของ Clash of Clans นะมีด่านอื่นด้วยนะ ก็แปลว่า โหนี่นี่ท่าโจมตีของ IShowSpeed นั่นเอง น่าจะดีกว่าหลายๆ map หรือเปล่ารอดูกันนะครับตอนนี้ map Tower Defense ก็เริ่มกระแสเงียบๆไปแล้วนะครับ map ในช่วงปัจจุบันที่คนสนใจมากที่สุดก็น่าจะเป็น Vanguard กับ Ranger X หรือเปล่า Ranger X นี่ไม่แน่ใจว่าเขาไปเล่นอะไรกันนะครับเดี๋ยวเราจะมีพูดถึง Anime Ranger X นิดหน่อยด้วยนะเดี๋ยวอาจจะต้องมาลองเล่นก่อนนะครับถ้าไม่ถูกใจใครขอให้ด้วยนะครับในอนาคตนะตอนนี้ยังนะครับ นี่เราจะเห็นได้ว่า theme map มันเป็นแบบ Clash of Clans เลยแล้วก็มีตัวละครจาก บางเรื่องนะครับบางเรื่องนี้ไม่แน่ใจว่ามันมาจากไหนนะใครรู้คอมเมนต์ทีนะครับพวกเมกาไนท์หรือว่า พวก wizard อะไรพวกนั้นนะครับนี่เขาก็จะมีธีม map บอก ดีมี Electro Wizard Showcase ด้วยนะ อันนี้จะเป็นตัวใน Clash of Clans แหละ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เราก็จะมีตัวอื่นด้วยนะครับ อันนี้ที่คนชอบกันมากๆนะไม่แน่ใจว่าเขาจะหลบลิขสิทธิ์ยังไงนะครับโอเคช่างมันไปก่อนนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยตัว Discord เขามีอีเวนต์อยู่นะครับ ใครที่อยากเล่นก่อนนะครับ หรือว่าได้เป็น IShowSpeed ฟรีๆเนี่ย ให้ทำการชวนเพื่อนนะครับ แล้วก็น่าจะชวนประมาณ 7 คนนะอันนี้ไม่แน่ใจว่าต้องทำอะไรบ้าง เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันนี่มีเขาบอกอยู่นะครับ ก็คือถ้าเราชวน 3 คนเนี่ยจะได้เป็น Early Access ปกติได้เล่นก่อนเฉยๆนะครับแต่ถ้าเป็น Early Access Plus เนี่ยจะได้เป็นตัวละครฟรีอ่ะเขาจะมีบอกอยู่ว่านี่อันนี้นะครับนี่เลยสำหรับ Early Access นะครับจะได้ทำการรับยศนะครับเป็นในส่วนของ Early Access แล้วสามารถเข้าไปเล่นเกมก่อนเกมเปิดจริงได้นะครับ แล้วก็ใครที่เป็น EA Plus นะครับหรือว่า Early Access Plus เนี่ย ก็จะได้เป็น Special Unit ฟรีนะครับสำหรับเจ้าตัว IShowSpeed นั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวรอดูนะว่า เอ้ยไม่ต้องรอดูแล้วสิ คือเดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะเปิดวันไหนนะครับเปิดให้เราลองเล่นนะเขาบอกว่าเปิดเดือนนี้แน่นอนนะครับ แต่ว่าอีเวนต์นี้ที่จะได้รับเป็น Early Access เนี่ยเหลือเวลาอีกประมาณวันหนึ่งนะครับ มันจบวันที่ 11 1ทุ่มนั่นเองนะครับจบพรุ่งนี้เลยนี่หว่า ลองมาดูกันนะครับ ลองรีบชวนเพื่อนชวนใครมาเล่นชวนใครเข้าดิสก็ตามแต่นะครับให้ครบ 7 คนแล้วก็ทักเป็นในส่วนของ manager เขาไปได้นะครับเขาน่าจะมีบอกอยู่นะว่าต้องทักใครไป หรือเปล่าอ่ะนี่อ่ะเขามีบอกนะครับว่าสามารถดูได้ว่าทำยังไงนะ มี check your invite ด้วยนะครับลองไปดูกันได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวส่วนตัวจะก๊อป Discord แบบนี้ให้นะครับ แล้วก็จะทิ้งไว้ให้ใต้ description แล้วกันเผื่อใครรออยู่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข่าว map ต่อไปนะครับสำหรับ map Anime Defender นั่นเองที่ใกล้ใกล้ใกล้จะทำเป็น Anime Defender X แล้วนะครับ ยุคทองของเขาจะกลับมาอีกหรือเปล่านะฮะ ใครกำลังเป็นปัญหาการ AFK ฟาร์มใน Roblox แล้วค้างหลุดกลางคัน แอป UgPhone ช่วยคุณได้ เพราะเป็นแอปที่เป็นระบบคลาวด์หรือเรียกให้เข้าใจง่าย คือแอปจำลองโทรศัพท์อีกเครื่องขึ้นมา แถมยังมีauto click ที่ไม่ทำให้หลุดจากการ AFK ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น หรือสะสมแต้มแลกเวลาฟรีได้ โดยแพ็กเกจที่ผมแนะนำจะเป็น GVP ราคาแพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงวันละ 2 บาท ถ้าใครสนใจอยากลองใช้งาน สามารถโหลดผ่าน Google Play App Store หรืออย่าลืมใส่โค้ด T-Times เพื่อรับส่วนลด 20 บาทกันด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นอีกแบบหนึ่งที่ทนต้านกระแส X ไม่ไหวจริง ๆ นะครับไม่เป็นการเอามารีเมคนั่นเอง โดยที่ตัว Anime Defender เนี่ยเขาหายไปนานมากนะครับ ไม่ประกาศอะไรเลยนะ ตั้งแต่เดือน1นะครับ จนล่าสุดเมื่อวานนี้ช่วง 9 โมงเช้านะครับ ตัว เรียกว่า dev ได้ไหมเรียกว่า owner แล้วกันนะครับ เจ้าของ map ของ Anime Defender เนี่ยเขาก็ได้ทำการ tag everyone แล้วก็ประกาศตามนี้เลยนะครับ Anime Defender X นะ ก็คือจะเป็นไอเดียซะมากกว่านะครับ อันดับแรกเลยที่เขาบอกก็คือล้างข้อมูลใหม่นะครับอ่ะข้อมูลจะถูกรีเซ็ตทั้งหมดไอ้น้ำพุที่เอาไว้ขอพรไม่เรียกขอพรเรียกว่าสุ่มตัวแล้วกันนะครับ ก็จะถูกเอาออกไปด้วย แต่ว่า unit จะกลายเป็น Ascent Banner ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ลบไอ Ethnic Realm หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจว่าใครเล่นบ้างนะครับคอมเมนต์ได้เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยนั่งดูอยู่นะก็ดูหลายๆต่างๆนานาที่เขาประกาศมาแล้วก็ดูว่าเล่นยังไงอะไรบ้างนะครับในช่วงที่มันถูกเพิ่มเข้ามาแต่ว่าเลิกเล่นไปเพราะว่าเกมมันไม่ได้เข้าธีมของตัวเองมากกว่านะครับลบช่างมันไปแล้วกันนะครับแล้วก็ในตัวละครของไอ้เจ้า Ethnic Realm หรือเปล่าช่างมันไปนะครับอ่านผิดขออภัยนะตรงนี้อาจจะถูกลบออกแล้วก็นำเข้าสู่ Standard Banner นั่นเองเดี๋ยวรอดูว่าตัวเกมจะมาเป็นในรูปแบบไหนนะครับอันนี้เขาบอกเป็นไอเดียแต่ว่าประกาศล่าสุดคือเตรียมพร้อมแล้วนะครับเตรียมพร้อมปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแม่ เดี๋ยวรอดูนะว่าจะอาจจะมี AAX มาบ้างหรือเปล่านะครับอันนี้ก็แอบหวังเหมือนกันนะแล้วก็ปรับการเทรดทั้งหมดนะครับหลังจากนี้อาจจะเทรดได้แค่ตัว Secret มันจะไม่มีเทรดไอเทมแล้วนี่ก็โอ้โหอันนี้ดีมากแล้วก็การเทรดตัวละครจะทำให้เทรดเนี่ย reset นั่นเองจริงๆตัวเกมเนี่ยเขาควรจะปรับตั้งแต่ Anime Defender แรกๆมาแรกๆแล้วนะครับก็ส่วนตัวคิดว่าถ้าเขาทำแต่แรกก็น่าจะน่าเล่นมากกว่านะครับแล้วก็เป็นการปรับสมดุลแบบหนักมากตอนนี้เขาน่าจะหาทีมงานได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ game mode นะครับเรื่องของธาตุหรือว่า พวก Portal อย่าง Ascension ไอ Ascent Banner เนี่ยตรงนี้ไม่แน่ใจว่าในเกมมีนานหรือยังนะครับแต่เขาน่าจะปรับสมดุลให้ตัวละครมันหายากมากขึ้นแล้วก็มีความสมดุลทางธาตุมากขึ้นอันนี้เดี๋ยวรอดูนะเขาบอกว่าเป็น heavily เลยนะครับ heavily อะไรวะ heavy นะครับก็คือปรับอย่างหนักเลยนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือนำ limited ทั้งหมด เขากลับมาหรือเปล่า น่าจะกลับมานะครับตัวละครจะถูกกลับมาในเป็น Ascent Banner อันนี้น่าจะถูกเพิ่มเข้ามาใน map ใหม่นั่นเองนะครับไม่ใช่ map ใหม่สิเรียกว่า Anime Defender X นั่นเองนะครับแล้ว game pass เนี่ยจะถูกนำมาในเกมใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ต้องเติมเพิ่มนะโอ้อันนี้ดีนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าการปรับส่วนดุลปรับส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการสู้กับบอทนะครับซะมากกว่านะเป็นพวกบอทไม่ว่าจะเป็นการเปิดไก่ตรงไก่ตันหรือว่าเป็นพวก การเทรดตัวละครต่างๆนานาช่างมันไปนะครับตรงนี้เดี๋ยวเราพูดยาวเดี๋ยวมันยาวนะเพราะว่าเกมนี้จริงๆพังเพราะว่ามีเทรดได้ทุกอย่างเลยนะครับมันจะจากกลายเป็นแบบ Tower Defense กลายเป็นแบบ trader แล้วนะครับมันไม่ใช่ Anime Defender แล้วนะครับมันคือ Anime Trade นะช่างมันไปนะครับแล้วก็ จากที่ดูไม่แน่อาจจะมีเป็นโมเดลที่เป็นคล้ายๆอนิเมะมากขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วก็จากข่าวที่ได้ยินมานะครับตัวเกมก็จะทำให้มันเหมือนอนิเมะมากขึ้นแต่เห็นเขาบอกอย่างนี้ตั้งแต่แรกๆแล้วแต่สุดท้ายก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่รู้แล้วกันนะอันนี้เดี๋ยวรอดูตัวเกมเปิดแล้วก็ล่าสุดวันนี้เลยนะครับเมื่อตอนประมาณ 11 โมงนะครับก็คือ 10 โมง 57อ่ะเราตีกลมๆไปเลยแล้วกันนะครับตัวเจ้าของเกมเนี่ยได้ทำการประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าวันวางจำหน่ายเนี่ยจะประกาศในเร็วๆนี้นะครับนี่เขาใช้คำว่า be posted be posted soon นะครับช่วงนี้มึนๆขอไปด้วยนะครับ เขาบอกว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกิน 1 เดือนนะครับเพราะว่ามันเป็นการ re แบบ re-release อะไรพวกนั้นนะครับ แล้วก็พวกเขาเนี่ยกำลังจะนำเกมมาวางขาวางมากลับมานะครับre-releasing เนี่ยอ่ะกลับมาพร้อมกับ 10 ตัวละครที่เขาจะ redesign ใหม่นั่นเองนะครับอันนี้ที่บอกนะว่าเหมือนจะทำให้เหมือนอนิเมะมากขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าก่อนนี้เขาก็บอกไปแล้วนะว่าจะทำให้เหมือนอนิเมะมากขึ้นแต่สุดท้ายก็เจ๊งอยู่ดีนะครับ แล้วก็แบนเนอร์ที่มันแบบแบนเนอร์เก่ากับแบนเนอร์ใหม่ก็จะกลับมาด้วยนะครับ แต่ว่าเหมือนจะ refresh ข้อมูลนั่นเองเดี๋ยวเราดูนะว่าสกุลการสุ่มเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพชรหรือว่าทองหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ อาจจะมีแยกมาอีกอันหนึ่งก็ได้นะครับนี่เขาใช้คำว่า good news ด้วยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าส่วนตัวยังรู้สึกว่า map เนี่ยยัง optimize มาได้ดีนะครับ ถือว่าลื่นกว่าบางเกมอีกนะ โอ้โห อันนี้จากที่เห็นก็คือทิ้ง map ไปเป็นปีเกือบปีเลยนะครับ โอ้โห หายไปตั้งแต่เดือน1นะครับ หรือเดือนมกรานะมาเพิ่งประกาศอีกทีก็คือกันยานี่เองก็แปลว่า ตัวเกมอาจจะมันทำจริงจังมากขึ้น หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้กันนะครับที่ก็จะเป็นช่วง Tea Time News ที่เราจะมาทำคลิปข่าวในวันนี้นะครับ แล้วก็ใครที่มี map ไหน map ใหม่แบบน่าสนใจนะครับสามารถส่งมาใน Discord ของผมได้เลยนะครับ Discord ส่วนตัวนะอันนี้ Discord นี้เลยนะครับใครที่อยู่ในนี้ก็ อย่าไปซีเรียสนะครับบางทีมันปั่นๆเฉยๆนะช่างมันไปนะครับนี่ Discord นี้ Discord ส่วนตัวนะครับ สามารถส่งมาได้นะเอ้ยพี่ครับแบบนี้น่าสนใจมากเลยลองมาดูได้นะครับ อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งเป็นลิงก์ของมีมDiscord Meme Defense ตัวนี้ให้นะครับสำหรับคนที่อยากเข้ามาดูนะครับว่ากิจกรรมมันเป็นยังไงนะครับอ่ะก็ใกล้เปิดแล้วนะใกล้จะ test ให้แล้วนะครับเอ้ยใกล้จะให้ test แล้วแต่ส่วนตัวคิดว่า content creator น่าจะได้ test บางส่วนแล้วแต่ว่าเหมือนจะ lag กันนะ โอเค แค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวไปมากกว่านี้สำหรับนี้นะขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดตามก็ดีนะครับ แล้วเจอกันใหม่ Tea Time News ช่วงหน้า บ๊ายบายครับ